สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายน 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนวัดบึงเหล็กในพระบรมราชานุเคราะห์อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ
สำหรับโรงเรียนวัดบึงเหล็กในพระบรมราชานุเคราะห์มีมาตรการในการเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดภาคเรียนที่ 2/2564 ในรูปแบบออนไซต์ เราได้ดำเนินการตามมาตรการ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริมและ 7 มาตรการเข้ม โดยทางโรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมโดยการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขอมติในการขอเปิด การจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ในส่วนของอาคารสถานที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดเตรียมอาคารสถานที่ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน โรงอาหาร ห้องสมุด หรือแม้แต่ห้องที่ใช้ในการกักกันเป็นบริเวณสำหรับการสังเกตอาการของคณะครูและนักเรียนเราก็ได้ดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุข ในส่วนของการประเมินตามมาตรการของสาธารณสุขเราก็ได้ประเมิน ในระบบไทย Stop COVID Plus เป็นที่เรียบร้อยและได้ผ่านการประเมิน ในส่วนของการฉีดวัคซีนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นในส่วนวัคซีนเข็มที่ 1 เราได้ฉีดไปครบ 100% ตอนนี้ก็ยังรอในส่วนของเข็มที่ 2 ที่จะต้องฉีดให้ครบ อย่างน้อย 85% ซึ่ง ในระยะเวลาอีกไม่นานคณะครูก็คงจะฉีดวัคซีนครบ 85% ทั้ง 2 โดส ส่วนนักเรียนของเราตอนนี้ฉีดวัคซีนในเข็มที่ 1 เกิน 70% ไปแล้วนะครับและก็จะฉีดวัคซีนในเข็มที่ 2 อีก 2-3 วันที่จะมาถึงนี้ ในส่วนของการจัดทำแผนเผชิญเหตุ เราได้ร่วมกันจัดทำแผนเผชิญเหตุ ด้วยความระมัดระวังและความ ให้ความสำคัญกับการ ปลอดภัยของนักเรียนนะครับ รวมถึงการเดินทางไปกลับของนักเรียน ในช่วงที่มาโรงเรียน และก็ในช่วงที่กลับบ้านเพื่อให้นักเรียนได้มีความปลอดภัย และสามารถมาเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้เต็มรูปแบบ โรงเรียนวัดบึงเหล็กในพระบรมราชานุเคราะห์เราพร้อมที่จะเปิดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ครับ